ครับก็สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สอง นะครับที่น่ารักทุกคนนะครับ ครูเต้ยนะครับหรือว่าครูธงชัยนะครับวันนี้ ครูจะมาสอนนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับนะครูก็ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับไปสองเรื่องด้วยกันนะครับนักเรียนจำได้ไหมครับว่าเรื่องอะไรนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ ให้ย้อนกลับไปดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการทำแบบฝึกหัดนะครับ ท้ายบทด้วยนะครับหรือแบบทดสอบท้ายบทเรานะครับ คราวนี้นะครับวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะครับ เรื่องแรกเลย นะครับก็คือ การปฏิบัติตนในสถานที่สาธารณะนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดเกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะครับ ในในครอบครัวนะครับแล้วก็ในโรงเรียนใช่ไหมครับทีนี้เรามาพูดถึงการปฏิบัติตนในสถานที่สาธารณะนะครับเพราะว่าสถานที่สาธารณะเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญนะครับ สถานที่สาธารณะเนี่ยนะครับก็คือสถานที่ที่ทุกคนสามารถนะครับ ไปใช้ประโยชน์นะครับร่วมกันเช่นห้องสมุดชายทะเลสวนสัตว์ห้างสรรพสินค้าอุทยานแห่งชาติครับอุทยานแห่งชาติก็คือประเภท ป่าน้ำตกเขาอย่างนี้นะครับสวนสาธารณะก็คือสวนที่ออกกำลังกายนะครับโรงพยาบาลโรงภาพยนตร์หรือโรงหนังนะครับแหล่งโบราณต่างๆนะครับแหล่งโบราณก็คือแหล่งที่มี วัตถุโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดเก่านะครับเมืองเก่าปราสาทเก่าๆนะครับก็เป็นโบราณสถานนะครับที่ผู้คนนะครับสามารถใช้ประโยชน์ในสถานที่นั้นได้นะครับและ สถานที่พวกนั้นนะครับก็ต้องมีกฎนะครับหรือข้อที่จะต้องปฏิบัติตาม นะครับคราวนี้เราจะมาดูนะครับ เมื่อเราอยู่ในสถานที่สาธารณะนะครับมันก็จะมีกฎต่างๆนะครับ การปฏิบัติตนต่างๆนะครับที่เราเข้าไปแล้วเราต้องปฏิบัติตามนะครับแล้วก็ ไปดูกันเลย นะครับนะ สถานที่สาธารณะนะครับ คือสถานที่ทุกคนเข้าไปใช้ร่วมกันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็ได้แก่นะครับอะไรบ้างครับเนี่ยไอ้ก็มีพวกห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับแล้วก็มีสถานที่ออกกำลังกายตามหมู่บ้านเรานะครับสนามเด็กเล่นใช่ไหมครับแล้วก็ สวนสาธารณะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับสถานที่สาธารณะนะครับคือสถานที่ที่ทุกคนนะครับใช้ร่วมกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ก็คือสถานที่ที่มีคนมาใช้รวมกันเยอะๆนั่นแหละครับคือสถานที่สาธารณะนะครับทุกคนมีสิทธิ์ใช้ร่วมกันนะครับต่อมานะครับ การปฏิบัติเนี่ยมันก็จะมีข้อนะครับควรปฏิบัตินะครับดังต่อไปนี้นะครับก็คือนะครับ การปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับของสถานที่สาธารณะนะครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็น เรื่องปัจจัยสำคัญเช่นเดียวกันนะครับนะ การที่เราจะไปอยู่ในสถานที่นะครับ หรือว่าที่ใดก็แล้วแต่นะครับ ก็คือ มันเป็น มันต้องมีกฎมีระเบียบของมันนะครับ เราก็ต้องเคารพนะครับ แล้วก็ฟังด้วยระเบียบของสถานที่สาธารณะนะครับ เช่นนะครับ การเข้าชมนะครับ สถานที่ต่างๆนะครับ ก็ไม่ควรนำสิ่งของต่างๆนะครับ ออกจากพื้นที่นะครับ แล้วก็เข้าแถวนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ดูอย่างในภาพนี่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำเนี่ยเขาก็มีกฎระเบียบของเขานะครับนะครับ ในการใช้สระว่ายน้ำเนี่ยคือหนึ่งเด็กต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ ขนาดลงสระนะครับ ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มลงไปนะครับ กรุณาล้างตัวนะครับ แล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำนะครับ ก่อนลงสระทุกครั้งนะครับ กรุณา นะครับ อย่าใส่ชุดที่มีกระดุมนะครับ หรือชิ้นส่วนต่างๆเล็กๆนะครับ ลงไปนะครับ ถ้าใครฝ่าฝืนเนี่ยก็จะปรับ สามพัน บาท นี่นะครับคือตัวอย่างนะครับของกฎและข้อห้ามนะครับ ในการใช้สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำก็เป็นสถานที่สาธารณะเหมือนกันนะครับ ซึ่งคนอื่นอาจจะเป็นเจ้าของแต่ทุกคนมาใช้ร่วมกัน นะครับนะ ก็ควรปฏิบัติตามเพราะข้อปฏิบัติหรือข้อห้ามที่ออกมาเนี่ยนะครับ มันเพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองหรือคนใช้เองหรือ ใครก็แล้วแต่ที่เข้าไปใช้และก็ทำให้ทุกคนที่เข้าไปเนี่ยรู้สึกปลอดภัยทุกคนมีความปลอดภัยทุกคนนะครับ นะหรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายในช่วงโควิดนะครับ ก็จะมีอะไรครับเนี่ยการใส่หน้ากากนะครับ เอ่องดเข้าสวนสาธารณะอะไรเนี่ยในเวลาอะไรเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตาม นะครับนะมันก็จะมีข้อนะครับปฏิบัติเนี่ยแปะไว้ข้างหน้าเลยเยอะแยะมากมายนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเราไปเห็นป้ายแบบนี้ นะครับ ป้ายแบบนี้นะครับ มันก็เป็นป้ายห้ามเลยนะครับ ก็เหมือนเป็นกฎอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่เราต้อง ตามตามเลย ทำตามเลยครับ อย่างแรกเลยเนี่ยที่เราเห็นตรงกลางเนี่ยเป็นรูปไฟนะครับ อย่างเช่นนะครับ ขอห้ามทำให้เกิดประกายไฟนะครับ ในสถานที่นั้นนะครับ อาจจะมีวัตถุที่ โดนประกายไฟแล้วนะครับ ก็จะทำให้นะครับ ไฟลุกติดได้ง่ายนะครับ ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ อันนี้ก็อันตรายอย่างมากนะครับ หรือห้ามถ่ายรูปนะครับ เพราะอะไรห้ามถ่ายรูปนะครับ สถานที่นั้นนะครับ งดการถ่ายรูปนะครับ เพื่อเหตุผลต่างๆนะครับ ที่เขาห้ามชะห้ามห้ามเลยครับ แสงแฟลชอาจจะไปรบกวน หรือไปทำให้สิ่งของเหล่านั้นเสื่อมคุณภาพลงไปได้นะครับ ห้ามใช้โทรศัพท์นะครับ อย่างเช่นโรงหนังโรงภาพยนตร์เนี่ยครับ เขาก็ห้ามใช้โทรศัพท์ เพราะว่ามันอาจจะไปรบกวนคนอื่นใช่ไหมครับนะ อ่า อย่างนี้ก็เป็นต้น นะครับ ต่อไป นะครับ คือ ไม่รบกวนหรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น นะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ เมื่อเราไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนอยู่เยอะๆนะครับ เป็นสถานที่ ส่วนรวมนะครับ เราก็ไม่ควรไปส่งเสียงดัง ตะโกนโวกเวกนะครับ หรือเล่นอะไรที่นะครับ ไม่ถูกกาลเทศะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยครับ ภาพตรงกลางเนี่ย ถ้าใครเคยดูข่าวนะลูก มันเคยมีข่าวอยู่ว่านะครับ มีคนทำยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ YouTube เนี่ยนะครับ เขาทำคลิปแกล้งกันนะครับ แต่เขาไปแกล้งคนในสถานที่สาธารณะนะครับ อย่างเช่น บริเวณฟุตบาทถนน นะครับ นะ ไปจุดลูกประทัดลูกบอลใส่นะครับ หนึ่งเลยคือลูกบอลลูกประทัดเนี่ยมันอันตรายอยู่แล้วนะครับ เมื่อเกิดการระเบิดเนี่ยนะครับ เมื่อมันเกิดการระเบิดแล้วเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะมีเศษหรือวัสดุต่างๆเนี่ยแตกกระจายออกไปทำให้คนที่โดนเนี่ยครับได้รับบาดเจ็บได้ง่ายเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ควรทำนะครับ เพราะ มันไม่เฉพาะสร้างความบาดเจ็บอย่างเดียว มันสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับ ให้แก่ บุคคลอื่นด้วยนะครับ แก่ผู้อื่นด้วยนะครับ อย่างนี้ก็ไม่สมควรนะครับนะ ต่อมานะครับ ดูแลรักษาความสะอาดของสถานที่ นะครับ นะ การดูแลรักษาความสะอาดของสถานที่เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ควรทิ้งขยะให้ลงถัง ครับ ลงถังแล้วนะครับ ก็ต้องถูกประเภทด้วย นะครับ ถังขยะแต่ละประเภทเนี่ยนะครับ ก็จะมีนะครับ สีที่แตกต่างออกจากกันไป นะครับ นะ ก็มีสีแดง สีเขียว สีเหลืองนะครับ แล้วก็นะครับ สีน้ำเงินนะครับ นะ แต่ละประเภท นะครับ มันก็จะมีสีแดงเนี่ยนะครับ ขยะนะครับ อันตรายใช่ไหมครับ ขยะอันตรายเนี่ย สีแดงเนี่ยคือขยะอันตรายนะครับ นะ ที่ไม่สามารถกลับนำมาใช้แล้วนะครับ อย่างเช่นพวกหลอดไฟ นะครับ เนี่ยพวกหลอดไฟหรือถ่านอะไรพวกนี้นะครับ เป็นขยะอันตรายนะครับ สองก็คือนะครับ เศษอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเศษผัก เศษก้างปลานะครับ หรืออาหารที่เรากินแล้วเหลือนะครับ หรือจำเป็นต้องทิ้งจริงนะครับ อาหารบูดอาหารเน่านะครับ ก็ทิ้งในทางนี้นะครับ นะ ต่อมาสีเหลืองนะครับ ก็คือขยะรีไซเคิลนะครับ อย่างเช่นขวดพลาสติก นะครับ ขวดพลาสติก ถุงขยะนะครับ ที่นะครับ สะอาดนะครับ ไม่ ไม่เปื้อนมากจนเกินไปเนี่ย ก็ ก็ใช้นี้ได้นะครับ กล่องกระดาษอะไรพวกนี้นะครับ ใส่ลงไปในขยะถังขยะสีเหลืองนะครับ ต่อมาสุดท้ายสีน้ำเงินนะครับ สีนี้นะครับ ก็คือขยะทั่วไปนะครับ ก็เป็นกระดาษชิ้นเล็กๆ ขยะ ชิ้นเล็กๆนะครับต่างๆนะครับ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับทำไมเราต้องแยกขยะครับ เพราะว่านะครับหนึ่งเลยคือคนเก็บขยะนะครับ เขาจะได้รู้ว่าอ๋อทางนี้อันตรายทางนี้เป็นเศษอาหารนะเวลาทิ้งเขาจะแยกทิ้งได้ถูกนะครับถังขยะสีเหลืองคือเอาไปรีไซเคิลก็เอาไปรีไซเคิลถังขยะทั่วไปเอาไปทิ้งก็เอาไปทิ้งนะครับ การทิ้งนะครับเขาก็จะแยกเป็นประเภทไปกัน เพราะนั้นนะครับเราไปอยู่ในสถานที่สาธารณะนะครับ หรือแม้กระทั่งโรงเรียนเองเนี่ยนะครับ โรงเรียนเองนะครับก็มีนะครับมีนะมีถังขยะแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็นักเรียนก็ควรทิ้งให้ถูกนะครับนะทิ้งให้ถูกต้องเลยนะครับ เพื่อการคัดแยกขยะที่ดีนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนทิ้งไม่ถูกล่ะ มันจะเป็นยังไงครับ สภาพมันจะเป็นแบบนี้ครับ ภาพสุดท้ายนี่เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันจะปนเปกันอยู่ในนี้เลยนะครับ ทิ้งเรี่ยราดนะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไปสถานที่สาธารณะนะครับ ถึงเขาจะมีเอ่อถังขยะใบเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดถังขยะใบนั้นเต็มแล้วเนี่ย เธอก็ไม่สมควรที่จะทิ้งตรงนั้นนะครับ เพราะอะไร เพราะมันจะทำให้สถานที่นั้นอาจจะเปื้อนนะครับ บางทีขยะที่เธอทิ้งเนี่ยมันมันมีน้ำนะครับ มีคราบน้ำคราบน้ำจิ้ม หรือว่าคราบอาหารอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันตกไปพื้นมันก็อาจทำให้พื้นเนี่ยเหม็น หรือว่าสร้างความรบกวนให้ผู้อื่นได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับ เราไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดของสถานที่ด้วยเพื่อที่นะครับ ครั้งต่อไปนะครับ เราไปเที่ยวหรือไปชมอีกเนี่ยนะครับ มันก็ยังสะอาดตาอยู่นะครับ น่าเที่ยวน่าชมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันนะครับ ต่อมานะครับ ข้อต่อไปข้อนี้ก็สำคัญนะครับ คือไม่ทำความเสียหายแก่ทรัพย์สิน โอ้โห นี้นะครับ มีหลายที่เลยนะครับ ที่เราไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีนู่นมีนี่ครับ ยกตัวอย่างเช่น นี่ครับ การเพ้นลายครับ ก็จะมีพวกที่นะครับ เป็นวัยรุ่นนะครับ หรือว่าเป็นพวกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ชอบไปใช้สีกระป๋องเนี่ย ไปขีดไปเขียนไปพ่นนะครับ บริเวณที่สาธารณะนะครับนะ ยกตัวอย่างเช่นสะพานลอย อย่างเงี้ยครับ สะพานลอยนะครับ หรือแม้กระทั่งทางเท้านะครับ ตามกำแพงบ้าน กำแพงรั้วของคนอื่นเนี่ยนะครับนะ ก็ไม่สมควรนะครับ อันนั้นคือสร้างความเสียหายนะ มันอาจจะดูสวยสำหรับเธอแต่ในสายตาคนอื่นที่เขาไม่ได้รู้เรื่องหรือว่าไม่ชอบเนี่ย เขาก็นะครับดูว่ามันสกปรกนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรหรือแม้กระทั่งนักเรียนไปเที่ยวนะครับ เข้าห้องน้ำสาธารณะนะครับ เข้าไปห้องน้ำเนี่ย บางคนนะครับ เคยเข้าห้องน้ำปั๊มแล้วกัน อ่า ปั๊มเนี่ยทุกคนน่า น่าจะเคยไปนะครับ ปั๊มบางที่เนี่ยนะครับ พอเข้าไปแล้วโอ้โหนะครับ มีรอยปากการอยหมึกเต็มหมดเลยนะครับ อันนั้นไม่สมควรนะครับ เพราะห้องน้ำปั๊มเนี่ยถามว่า นะครับ มันก็เป็นห้องน้ำสาธารณะชนิดหนึ่งนะ ที่ทุกคนหลายๆคนเนี่ยไปใช้ร่วมกันนะครับ เธอขีดเธอเขียนลงไปเนี่ยนะครับ คนอื่นมาอ่านนะครับ แล้วเธอแบบโอ้ต้องเขียนตอบนะฮะไม่สมควรนะครับ เพราะว่ามันทำให้นะครับ ดูหนึ่งเลยคือมันไม่สะอาดนะครับสองคือมันดูแล้วมัน ไม่ดีนะครับ เราดูแล้วมันก็ไม่ดีนะครับ บางคำพูดนี่มีแต่คำพูดหยาบๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่สมควรทำนะครับ รูปต่อไปเนี่ยก็เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยดูอย่างนี้ครับ ไปเขียนขีดเขียนบนทางเท้าเนี่ยนะครับ ซึ่งไอ้ทางเท้าตรงเนี้ยนะครับ มันทางเท้าก็คือทางให้คนเดินนะครับ ก็คือฟุตบาทนั่นแหละ บ้านเราก็มีฟุตบาทนะครับ แต่ในกรุงเทพหรือแม้กระทั่งบ้านเราก็มีนะ ทางให้คนเดินก็คือฟุตบาทเนี่ย นะครับ ก็คือทุกคนก็ใช้เดินร่วมกันและอยู่ดีนะครับ มีคนมาเขียนรูปต่างๆนานาลงไปนะครับ มันก็ดีไหมครับ มันก็ไม่ดีนะครับทำให้มันสกปรก นะครับ เนี่ยมันก็ถือเป็นการทำลายทรัพย์สินเหมือนกัน นะครับนะ เป็นการทำลายทรัพย์สินเพราะว่ามันจะใช้ต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ มันเปื้อนแล้วนะครับ ถึงเวลาก็คือต้องเปลี่ยนอย่างเดียว มันจะซ่อมหรือแก้ไขอะไรเนี่ยได้ยากนะครับ นะครับ หรือนี่นี่เลยครับ นี่เป็นข่าวเหมือนกันใหญ่เหมือนกันนะครับ ถึงขั้นที่นะครับ อาจจะต้องปิดนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ดูอย่างในรูปเนี่ยครับ นักเรียนเห็นอะไร อ่า เห็นชื่อคนเนี่ยเขียนลงไปเห็นไหมครับ เขียนลงไปบนกำแพงหิน ใช่ไหม เออ เขียนลงไปนะครับ แล้วทำไมต้องเขียนลงไป อันนี้ครูก็ไม่เข้าใจความคิดของเขาเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะไปเขียนทำไมนะครับ เพื่อให้คนอื่นได้รู้หรือไงครับ ว่าเขามาแล้วอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นพฤติกรรมที่ที่ถ้าพูดตรงๆว่าแย่มากนะครับ นักเรียนไม่สมควรหรือไม่เลยดีกว่า ไม่เอาเป็นแบบอย่างเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นการทำลายนะครับ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เธอไปแล้วเธอเห็นมันสวย อุ้ยเขียนชื่อไว้สักหน่อย คนต่อไปมา อุ้ยใครเขียนชื่อไว้แทนที่จะได้มาดูของสวยๆเนี่ยนะครับ ก็ไปดูข้อความจากเธอใช่ไหม มันก็ไม่ดีนะครับนะ ไม่ดีมากๆเลยนะ ครับ ต่อไปนะครับ นะ ต่อไป ไม่ทำอันตราย นะครับ แก่สัตว์ นะครับ ก็คืออะไร นะครับ ไม่ทำอันตรายแก่สัตว์นะครับ ก็คือเมื่อเราไปสถานที่นั้นแล้วนะครับ เราก็นะครับ ไม่ควรไปทำร้ายนะครับ สัตว์ ต่างๆนะครับ ไม่แม้กระทั่งมดตัวเดียวเนี่ยนะครับ เขาก็มีชีวิตเหมือนกันนะครับ เราไม่สมควรที่จะไปบี้เล่น โอ้โห สนุกสนานนะครับ หรือ เห็นไม้อะไรเนี่ยครับก็ไล่ตีมันหรือเห็นหินเห็นอะไรตามในรูปเนี่ยนะครับไม่สมควรเลย นะครับเพราะสัตว์เขามีชีวิตนะครับเขาอยู่ตรงนั้นมาก่อนนะครับนะเออนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรไปทำร้ายสัตว์หรือทำอันตรายแก่สัตว์นะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับไปไล่จับผีเสื้อตั๊กแตนโอ้สนุกสนานนะครับจริงๆไม่สมควรเลยนะครับเห็นบางทีเราเห็นตามในหนังในละครโอ้ไปสถานที่นี้ไปจับผีเสื้อขึ้นมานะครับหรือแม้กระทั่งนะครับไปเด็ดต้นไม้ใบหญ้าอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ ไม่สมควรทำ นะครับนะ อ่ะ ก็นะครับ จบลงไปนะครับนะ สำหรับ นะครับเรื่องอะไรครับจำได้ไหมอ่าการปฏิบัติตนในสถานที่สาธารณะนะครับก็จบเรื่องนี้ไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวนะครับครูจะมีเอ่อกิจกรรมท้ายบทให้ทำนะครับเดี๋ยวครูลง ไปให้นะครับใน ไลน์กลุ่มเรานะครับนะแล้วก็ให้เธอทำนะครับก็แล้วก็ส่งนะครับ นะอันนี้เรามาสรุปกันนะครับนะคือนะครับ การปฏิบัติตนนะครับตามข้อตกลงกติกานะครับกฎระเบียบหน้าที่ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะครับนะก็จะมีการปฏิบัติตนในครอบครัวนะครับ ตามข้อตกลงกติกาและระเบียบหน้าที่นะครับที่ทุกคนได้รับในครอบครัวเนี่ยนะครับก็ควรที่จะปฏิบัตินะครับเพื่ออยู่ร่วมกันหรืออยู่รวมกันเนี่ยนะครับอย่างมีความสุขในครอบครัวนะครับไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับ สองก็คือนะครับปฏิบัติตนในโรงเรียนนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับเธอต้องไปอยู่กับเพื่อนนะครับนักเรียนก็ควรปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน นะครับเพื่อที่จะให้โรงเรียนเนี่ยอยู่ด้วยอย่างความเป็นระเบียบสงบสุขนะครับแล้วก็เพื่อเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับถ้าเกิด สิบคนเนี่ยนะครับสิบคนมีนักเรียนแค่สิบคนแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เชื่อฟังกฎระเบียบเลยนะครับแค่สิบคนแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วนะครับนะ ต่อมาสุดท้ายนะครับก็คือการปฏิบัติตนในสถานที่สาธารณะนะครับ ก็ที่เรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับก็เราก็ควรที่จะต้องปฏิบัตินะครับตามอย่างค่อนข้างที่จะต้องเคร่งครัดนะครับเพราะว่าสถานที่สาธารณะเนี่ยนะครับมันเป็นสถานที่ที่ทุกคนเข้าไปใช้นะครับนะ เออไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับเราต้องมีความรับผิดชอบด้วยเมื่อเราไปใช้แล้วแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้าเนี่ยเธอเดินไปนะครับเธอไปเจอนู่นเจอนี่แล้วเธอไปจับมันหักตกหลุดร่วงนะครับ เธอก็ นะครับต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วยหรือว่าอะไรอีกนะครับหรือแม้กระทั่งสวนสาธารณะนะครับเธอไปเด็ดใบไม้ใบหญ้ามาเนี่ย นะครับมันก็ทำให้ ต้นไม้อาจจะตายได้เลยนะอ่าต้นไม้อาจจะตายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากนักเรียนไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมาขึ้นเรื่องใหม่นะครับ เรื่องมารยาทไทยนะครับนะเออนักเรียนก็ลองไปนั่นดูแต่นะครับในหัวข้อนี้ก็นักเรียนนะครับ สามารถนำไปใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับนะครับ รับรองว่าเธอจะเป็นเด็กที่นะครับ มีแต่คนรักนะครับนะมีแต่คนรักคนเอ็นดูนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ